ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการ ข้อมูลของผู้รับการประเมิน ชื่อผู้รับการประเมิน นางสาวทัศยาวรรณ สุดพัฒน์เกษม อายุ 29 ปี คุณวุฒิครุศาสตรบัณฑิต ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ตำแหน่งเลขที่ 100715 รับเงินเดือนอันดับ คศ1 ขั้นเงินเดือน 2,210 บาท ประวัติการศึกษาของผู้ขอรับการประเมิน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุง จังหวัดราชบุรี ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ข้อมูลการรับราชการของผู้รับการประเมิน วันที่ 25 ตุลา 2559 เป็นครูผู้ช่วยโรงเรียนโสภณศิริราช วันที่ 25 ธันวา 2561 ครู คศ1 โรงเรียนโสภณศิริราช วิชา สาขา กลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ได้รับมอบหมายให้ทำการสอนตามตารางสอน การรายงานภาระงานสอนจำนวน 858 ชั่วโมง 10 นาที แบ่งออกเป็นชั่วโมงตามตารางสอนจำนวน 420 ชั่วโมง โดยภาคเรียนที่ 1 จำนวนคาบสอน 20 คาบต่อสัปดาห์ และภาคเรียนที่ 2 จำนวน 20 คาบต่อสัปดาห์ ปีการศึกษา 2563 การรายงานภาระงานสอนจำนวน 932 ชั่วโมง แบ่งออกเป็นชั่วโมงตามตารางสอนจำนวน 461 ชั่วโมง 40 นาที โดยภาคเรียนที่ 1 จำนวนคาบสอน 20 คาบต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 2 จำนวน 21 คาบต่อสัปดาห์ รายงานชั่วโมงการปฏิบัติงาน หัวข้อที่ 1 ชั่วโมงตามตารางสอน 420 ชั่วโมง งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 330 ชั่วโมง การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC 54 ชั่วโมง งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น 54 ชั่วโมง 10 นาที รวม ปีการศึกษา 2562 ชั่วโมงการปฏิบัติงาน 858 ชั่วโมง 10 นาที ชั่วโมงปฏิบัติงานปีการศึกษา 2563 แบ่งออกเป็นชั่วโมงตามตารางสอน 461 ชั่วโมง 40 นาที งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 363 ชั่วโมง การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC 54 ชั่วโมง และงานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น 53 ชั่วโมง 20 นาที รวม รายงานชั่วโมงการปฏิบัติงาน 932 ชั่วโมง ในปีการศึกษา 2562 ได้อบรมออนไลน์การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครูมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 จำนวนชั่วโมงคือ 20 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2563 พัฒนาตามเกณฑ์จำนวน 42 ชั่วโมง แยกเป็นหลักสูตร การลดความเสี่ยงภัยพิบัติธรรมชาติและการปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ในวันที่ 21 ตุลา 2563 จำนวน 20 ชั่วโมง และหลักสูตรที่ 2 หลักสูตรครูกับการจัดการเรียนรู้เพศวิถี การสอนเพศวิถีศึกษา การพัฒนาการเรียนรู้แบบ e-learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะครูผู้สอนเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในวันที่ 26 เมษายน 2564 จำนวน 22 ชั่วโมง การประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ครูระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน แบ่งเป็นการประเมิน 3 ด้าน 13 ตัวชี้วัด ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน และด้านที่ 3 ด้านพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 1.1 การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร จะต้องวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด และหรือผลการเรียนรู้ และนำไปจัดทำรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และหรือผลการเรียนรู้ พัฒนาหลักสูตรรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ร่วมประเมินผลการใช้หลักสูตร และนำผลการประเมินการใช้หลักสูตรมาปรับปรุงให้มีคุณภาพสูงขึ้น ตัวชี้วัด 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.1 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ 1. การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ท้องถิ่น และเหมาะสมกับผู้เรียน 2. มีกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้อยู่หลากหลาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง 3. ประเมินผลการใช้หน่วยการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น ตัวชี้วัด 1.2.2 การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการสอนรายบุคคล แผนการจัดประสบการณ์ 1. วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล 2. จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้สอดคล้องกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ธรรมชาติของผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น ที่มีองค์ประกอบครบถ้วนตามรูปแบบที่หน่วยงานการศึกษา หรือส่วนราชการต้นสังกัดกำหนด และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง 3. มีกิจกรรมการเรียนรู้สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้และผู้เรียน 4. มีบันทึกหลังสอนที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และนำผลการพัฒนาแผนการเรียนรู้ ตัวชี้วัด 1.2.3 กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ 1. จัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่เน้นการปฏิบัติ มีความหลากหลาย ใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้ และวัดผล ประเมินผล ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ และสอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียน และสาระการเรียนรู้ 2. ประเมินผลการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงให้มีคุณภาพสูงขึ้น ตัวชี้วัด 1.2.4 คุณภาพผู้เรียน จำนวนผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละ 60 มีผลการพัฒนาคุณภาพเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัด 1.3 การสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ 1. คัดสรรและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ 2. ประเมินผลการใช้นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ตัวชี้วัด 1.4 การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ 1. คัดสรรและหรือพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และหรือผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ 2. มีการประเมินตามสภาพจริง 3. มีการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือวัดและประเมินผล ตัวชี้วัด 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ 1. ใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้อง 2. นำผลการแก้ปัญหาหรือการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนไปใช้ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัด 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน 1. ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัยและมีความสุข 2. ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิต และทักษะการทำงาน 3. อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. เสริมแรงให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ ตัวชี้วัด 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 1. รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำและใช้สารสนเทศของผู้เรียนในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 2. มีโครงการและจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์โดยวิธีการที่หลากหลายในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 3. ส่งเสริม ป้องกัน และแก้ไขผู้เรียนอย่างเป็นระบบ 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียนหรือประจำวิชา 1. จัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียนหรือประจำวิชาอย่างเป็นระบบ ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน 2. ใช้สารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน 3. ให้คำปรึกษาแก่ครูในสถานศึกษา ด้านการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัด 3.1 การพัฒนาตนเอง จัดทำแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการจำเป็นหรือตามแผนกลยุทธ์ของหน่วยงานราชการ 2. พัฒนาตนเองตามแผน 3. นำความรู้ ความสามารถ และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ตัวชี้วัด 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ 1. เข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 2. นำองค์ความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน 3. สร้างนวัตกรรมที่ได้จากการเข้าร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 4. สร้างเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ